สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของลิซ่า blackpink ค่ะ กับการไปปรากฏตัวที่งาน Emmy Awards ปี 2025 คือแม้ว่างานจะจบไปสักพักแล้วเนาะแต่ว่า ผลกระทบความสำเร็จต่างๆเนี่ยยังมีคนพูดถึงอยู่เรื่อยๆ เลยค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการรวบรวมวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากๆค่ะ มีการหยิบยกสถิติคำชมจากสื่อใหญ่ ๆ ทั่วโลกเลย วันนี้เราเลยอยากจะมาสำรวจกันค่ะว่า การไป EMMYS ครั้งนี้ของลิซ่าเนี่ยมันสำคัญยังไงทำไมถึงเป็นกระแสแรงขนาดนี้ แล้วมีอะไรที่น่าจับตามองเป็นพิเศษบ้าง มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าพูดถึงประเด็นแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องความสำคัญเชิงประวัติศาสตร์เลย ลิซ่าถือเป็นศิลปิน K-POP คนแรกเลยนะคะ ในประวัติศาสตร์เลย ที่ได้ไปร่วมงาน Emmy Awards แบบเป็นทางการ ในฐานะนักแสดงจากซีรีส์ The White Lotus อันนี้ถือว่าเปิดประตูบานใหญ่เลย
ใช่ครับแล้วไม่ใช่แค่ไปร่วมงานเชิงสัญลักษณ์อย่างเดียวนะครับ คือการไปของลิซ่าเนี่ยมันสร้างแรงกระเพื่อมที่วัดผลได้จริง ๆ โดยเฉพาะเรื่องเรตติ้งผู้ชม มีรายงานว่ายอดคนดูถ่ายทอดสดเอมมี่ปี 2025 ทางช่อง CBS นะครับ พุ่งไปถึง 7.4 ล้านคน
โห 7.4 ล้าน
ครับ ตัวเลขนี้สำคัญมากนะ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่สูงสุดในรอบ 4 ปีเลยครับ ตั้งแต่ปี 2021 ที่เคยทำไว้ 7.88 ล้าน คือในยุคที่เรตติ้งรายการสดมันมีแต่จะลดลงเรื่อยๆ นะครับ การที่ตัวเลขมันกระโดดขึ้นมาได้ขนาดนี้ มันก็ชี้ให้เห็นถึงพลังดึงดูดที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ ตัวเลข 7.4 ล้านนี่ไม่ใช่แค่สูงธรรมดา แต่เป็นจุดพีคในรอบหลายปีเลย มันสะท้อนอิทธิพลของลิซ่าที่แบบข้ามไปถึงคนดูกระแสหลักในอเมริกาได้ชัดเจนเลยนะคะ แล้วเหมือนตามข้อมูลที่เรามี เธอก็กลายเป็นนักแสดงที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในคืนนั้นบนโลกออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ปริมาณการพูดถึงในโซเชียลมีเดีย การ search หาข้อมูล หรือแม้แต่ข่าวตามสื่อต่างๆ เนี่ย ชื่อลิซ่าโดดเด่นมากจริง ๆ ครับ ถูกพูดถึงเยอะมากในคืนนั้น ก็ยิ่งตอกย้ำสถานะของเธอในฐานะ บุคคลที่มีอิทธิพลระดับโลกไปอีกขั้นเลยครับ
ทีนี้นอกจากเรื่องสถิติเรื่องประวัติศาสตร์แล้ว อีกเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือเรื่องแฟชั่นค่ะ ดูเหมือนว่าไม่ใช่แค่ไปร่วมงานเฉยๆ แต่สไตล์การแต่งตัวของเธอนี่กลายเป็นที่จับตา แล้วก็มีแต่คนชม ข้อมูลบอกว่ามีสื่อแฟชั่น เว็บไซต์ไลฟ์สไตล์ดังๆทั่วโลกกว่า 50 แห่งเลยนะคะ ที่ยกให้เธอเป็นหนึ่งใน Best Dress หรือคนที่แต่งตัวดีที่สุดบนพรมแดง EMMYS ปีนั้นเลย
ครับผม ประเด็นที่น่าสนใจคือตัวชุดเดรสสีชมพูจากแบรนด์ l e c o m o v e Couture ซึ่งแบรนด์นี้เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องดีไซน์ที่ ค่อนข้างกล้าหาญโดดเด่นอยู่แล้ว ชุดที่ลิซ่าเลือกใส่ไปวันนั้นนี่ คือกลายเป็นจุดสนใจทันทีเลยครับ ด้วยสีที่สดใส แล้วก็silhouette ที่แบบค่อนข้างอลังการนิดหนึ่ง
ใช่เลยค่ะ แล้วคำชมจากสื่อใหญ่ ๆ นี่ก็ไม่ใช่แค่ชมว่าสวยนะคะ แต่ใช้คำเปรียบเทียบที่แบบสร้างสรรค์มาก ๆ อย่าง CNN นี่สำนักข่าวระดับโลกเลยนะ บอกว่าลิซ่าเป็นเหมือนผู้นำเทรนด์สีชมพูบนพรมแดงปีนั้นเลย
อ๋อครับ
แต่ชุดของเธอนี่โดดเด่นกว่าสีชมพูเฉดอื่น ๆ ทั้งหมด เขาใช้คำเปรียบเทียบชุดว่าเป็นฟองน้ำแปรงพู่กันนะคะ
ฟองน้ำแปรงพู่กัน
ใช่ค่ะ น่าจะหมายถึงรูปทรงที่มันดูฟูฟูๆมี texture น่าสนใจ ทำให้ชุดดูมีมิติแตกต่าง สร้างปรากฏการณ์แฟชั่นที่แบบมองแล้วต้องหยุดมองจริง ๆ ค่ะ
การที่สื่อใหญ่อย่าง CNN เลือกใช้คำเปรียบเทียบที่มันเฉพาะเจาะจง เห็นภาพขนาดนี้ ฟองน้ำแปรงพู่กัน ก็น่าสนใจนะครับ มันบอกว่าลุคนี้มันให้ความรู้สึกหรืออารมณ์ที่มันพิเศษกว่าปกติจริง ๆ จนต้องหาคำที่มันเหนือกว่าแค่สวยหรือสง่างามมาอธิบาย มันคือการบอกถึงเอกลักษณ์ความน่าจดจำของลุคนี้เลยนะครับ แล้วก็น่าสังเกตว่า CNN เองก็เคยสนใจแฟชั่นลิซ่ามาก่อนแล้ว ตอนงานโคเชล่าไงครับ ที่เคยสัมภาษณ์ดีไซเนอร์ชุดมังกรของเธอ
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะจำได้
ครับ แสดงว่าสื่อระดับโลกเขามองเห็นอิทธิพลทางแฟชั่นของลิซ่ามาต่อเนื่องแล้ว
ไม่ใช่แค่ CNN นะคะ สื่อใหญ่อีกเจ้าอย่าง New York Magazine ก็มีมุมมองที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย เขาเปรียบเทียบชายกระโปรงที่ยาวๆ พริ้วๆ ของชุดลิซ่าว่าเหมือนหมากฝรั่งแท่งยาว 6 ฟุต
หมากฝรั่ง หัวเราะเบาๆ
ใช่ค่ะ หรือไม่ก็หมากฝรั่งม้วนที่ดึงออกมาได้เรื่อยๆ ฟังแล้วเห็นภาพความยาว ความอลังการ แล้วก็อาจจะมีความสนุกขี้เล่นของชุดด้วยนะคะ
เป็นการใช้ภาษาที่สะท้อนความประทับใจชัดเจนมากเลยนะครับ การเปรียบเทียบแบบนี้มันช่วยให้คนอ่านเข้าถึงความรู้สึก จินตนาการตามได้ดีกว่าบรรยายตรงๆ แล้วมันก็สอดคล้องกับภาพลักษณ์ของลิซ่าด้วยนะครับ ที่มีทั้งความสง่างาม แล้วก็ความสดใสในเวลาเดียวกัน
ยังมีอีกค่ะ อย่างมารีแคลร์นิตยสารแฟชั่นดัง ก็บรรยายลุคของลิซ่าในชุด Le Vert Couture ว่าเด่นเหมือนก้อนเมฆยามพระอาทิตย์ตกดิน อันนี้ก็ให้ feel สวยงามชวนฝันมาก ๆ
สิ่งที่น่าวิเคราะห์ตรงนี้คือ การที่สื่อหลากหลาย ทั้งสื่อข่าวหลัก ทั้งสื่อแฟชั่นชั้นนำพร้อมใจกันใช้ภาษาที่แบบเต็มไปด้วยจินตนาการคำเปรียบเปรยที่เฉพาะตัวมาก ๆ ในการพูดถึงลุคเดียวกันเนี่ย มันสะท้อนถึง visual impact หรือ impact ทางภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งมากจริง ๆ ครับ คือลุคนี้ไม่ใช่แค่สวยแบบที่เราคุ้นเคย แต่มันเป็นลุคที่กระตุ้นความคิด สร้างบทสนทนาได้ในวงกว้าง มันเป็นมากกว่าแค่เสื้อผ้า แต่เป็นการนำเสนอตัวตนผ่านแฟชั่นที่ประสบความสำเร็จมากๆครับ
ค่ะ การได้รับการยอมรับเรื่องสไตล์ขนาดนี้ก็สุดยอดจริง ๆ แล้วถ้าเรามองย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นที่เราคุยกันเรื่องการเป็นคนแรกของลิซ่าที่งาน EMMYS ในฐานะนักแสดง K-POP มันเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของ pattern ที่ใหญ่กว่านั้นไหมคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ เพราะข้อมูลที่เรามีอยู่ก็ชี้ไปทางนั้นจริง ๆ ครับ การเป็นคนแรกที่ EMMYS เนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางที่ลิซ่าได้สร้างไว้ในเวทีระดับโลกอื่น ๆ อีกเยอะมาก ถ้าลองไล่ดูนะครับ จะเห็นแบบแผนที่น่าสนใจ อย่างที่รู้กันคือ ศิลปินเคป๊อปคนแรกที่ได้แสดงในงานออสการ์
ค่ะ อันนั้นก็คือฮามาก
ครับ คนแรกที่ได้แสดงใน Victoria's Secret Fashion Show อันนี้ก็เวทีแฟชั่นระดับโลกเลย แล้วก็ศิลปิน K-pop หญิงคนแรกที่ได้แสดงบนเวทีใหญ่ของ Global Citizen Festival
อืม
และในฐานะศิลปินเดี่ยวนะครับ ก็เป็นคนแรกที่ได้แสดงในงาน VMAs ของ MTV
ใช่ค่ะ
รวมถึงงาน Yellow Pieces Gala ที่ฝรั่งเศส งานการกุศลใหญ่นะครับ ก็เป็นศิลปินเดี่ยว K-pop คนแรกที่ได้ไปแสดงเหมือนกัน คือการรวบรวม list คนแรกเหล่านี้มันไม่ใช่แค่สะสมสถิตินะครับ แต่มันแสดงให้เห็นถึงการก้าวข้ามขอบเขตอยู่ตลอดเวลา ทั้งในแง่พื้นที่จัดงานอเมริกา ยุโรป ประเภทของงาน รางวัลหนัง แฟชั่นโชว์ festival งานการกุศล แล้วก็บทบาทด้วยทั้งในฐานะสมาชิกวง และศิลปินเดี่ยว นี่คือภาพของคนที่บุกเบิกเส้นทางจริง ๆ ครับ
การใช้คำว่าคนแรกบ่อยขนาดนี้มันทำให้เราเห็นภาพชัดเลยนะคะว่าลิซ่าไม่ได้แค่เดินตามทางที่มีอยู่ แต่กำลังสร้างมาตรฐานใหม่ๆ หรือเปิดพื้นที่ใหม่ๆ ให้ศิลปิน K-POP หรือศิลปินเอเชียคนอื่นๆ ในเวทีโลกเลย ซึ่งมันน่าชื่นชมแล้วก็มีความหมายมากๆในเชิงอุตสาหกรรมนะคะ
แน่นอนครับ มันคือการทลายกำแพงที่มองไม่เห็น ทั้งทางวัฒนธรรม ทางธุรกิจ การที่ศิลปินจากเอเชียสามารถก้าวเข้าไปยืนอย่างสง่างามในพื้นที่กระแสหลักของตะวันตกได้หลากหลายรูปแบบขนาดนี้ มันเป็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในวงการบันเทิงโลกเลยครับ
ทีนี้มีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจมากจากข้อมูลที่เรามี คือเรื่องการยอมรับจากคนในวงการเดียวกันเอง แม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่ลิซ่าไป EMMYS ในฐานะนักแสดงหน้าใหม่ แต่กลับมีนักแสดงฮอลลีวูดที่มีชื่อเสียง มีประสบการณ์มากกว่า มาแสดงความสนใจมาขอถ่ายรูปด้วย
ใช่ครับ ตัวอย่างที่ชัด ๆ เลยคือควินตาบรันสันซึ่งเป็นทั้งนักแสดง นักเขียน โปรดิวเซอร์ ที่ได้รับการยอมรับสูงมากในปัจจุบัน เป็นที่รู้จักดีสุดก็จากซีรีส์ซิทคอมดังเรื่อง Abbott Elementary ที่กวาดรางวัลมาเยอะมากนะครับ
อ๋อ รู้จักค่ะ เรื่องนี้ดังมาก
ครับ เธอโพสต์รูปที่ถ่ายคู่กับลิซ่าลงอินสตาแกรมส่วนตัวเลย พร้อมแคปชั่นชื่นชม แล้วก็กด Follow ลิซ่าด้วย
ควินต้าบรันสันเนี่ยถือเป็นคนที่มีอิทธิพลมาก ๆ คนหนึ่งในวงการทีวีอเมริกันยุคนี้เลยนะคะ การที่เธอแสดงออกเปิดเผยแบบนี้มันน่าจะมีความหมายมากกว่าแค่ ทักทายเพื่อนร่วมงานธรรมดาธรรมดานะคะ
มีความหมายมากครับ อย่างแรกเลยมันแสดงให้เห็นว่า ชื่อเสียงความนิยมของลิซ่าเนี่ย มันได้ แทรกซึมเข้าไปในแวดวงคนทำงานฮอลลีวูดจริง ๆ ไม่ใช่แค่ในหมู่คนดูหรือแฟนคลับ อย่างที่สองการที่นักสร้างสรรค์ที่ประสบความสำเร็จได้รับรางวัลอย่างควินต้ามาแสดงความชื่นชมแบบนี้ มันสะท้อนถึงการยอมรับในความสามารถก็ดี อิทธิพลหรือเสน่ห์เฉพาะตัวของลิซ่าในระดับสากล ไม่ใช่แค่มองในฐานะไอดอลเคป๊อปแต่มองในฐานะบุคคลที่น่าสนใจในวงการบันเทิงคนหนึ่ง สิ่งนี้สำคัญนะครับ เพราะมันบ่งบอกถึงการได้รับการยอมรับในฐานะเพื่อนร่วมวงการ peer recognition อย่างแท้จริง คือไม่ใช่แค่มองว่าเป็นปรากฏการณ์แปลกใหม่จากต่างวัฒนธรรม แต่ได้รับการมองในฐานะศิลปินคนหนึ่งที่มีตัวตน มีที่ยืน และเป็นที่ยอมรับในพื้นที่นั้นๆ ซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ เสมอไปนะครับสำหรับศิลปินจากนอกกระแสหลักเดิม
เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนส่งสัญญาณว่ากำแพงระหว่างวงการบันเทิงตะวันตกกับ K-POP หรือเอเชีย มันเริ่มบางลงเรื่อยๆ ผ่านการยอมรับในระดับบุคคลแบบนี้ เอาละค่ะ เราก็ได้เจาะลึกแง่มุมต่างๆ ของการปรากฏตัวของลิซ่าที่งาน Emmy Award 2025 กันมาพอสมควรเลย ถ้าจะลองสรุปภาพรวมอีกที การไปร่วมงานครั้งนี้มันมีความหมายหลายชั้นมากๆเลยนะคะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ มันไม่ใช่แค่เดินพรมแดงธรรมดา แต่มันคือการสร้างหมุดหมายทางประวัติศาสตร์ ในฐานะศิลปินเคป๊อปคนแรกที่เข้าชิงและเข้าร่วมในฐานะนักแสดง เป็นการพิสูจน์อิทธิพลผ่านตัวเลขเรตติ้งคนดูที่สูงสุดในรอบ 4 ปี เป็นการสร้างปรากฏการณ์แฟชั่นที่สื่อทั่วโลกพร้อมใจกันชมด้วยภาษาที่แบบ เปี่ยมจินตนาการมากๆ และยังเป็นการตอกย้ำสถานะผู้บุกเบิกที่สะสมสถิติคนแรกมาอย่างต่อเนื่องในเวทีระดับนานาชาติเลยครับ
และที่สำคัญไม่แพ้กันคือการได้รับการยอมรับอย่างอบอุ่นจริงใจ จากเพื่อนร่วมวงการในฮอลลีวูดเอง ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากๆ ทั้งหมดนี้ทำให้การไป EMMYS ของลิซ่าครั้งนี้ เป็นมากกว่าแค่ข่าวบันเทิง แต่เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ